รเรามาชมสวนกันว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับในสวนและสวนเอ็นลงนครับวันนี้จะมาเที่ยวชมสวนเอ็ลงนะครับก็ดูทิวทัศน์รอบข้างก็มีบ้านดูไม่กี่ลังนะครับเ,เรามาดูก่อน เราช้่เราสร้างขึ้นนะครับเราใช้ใน,นการปลูกหาสลัดต้นไม้ประดับหน้าหน้าบ้านหน้ารั้วเราอันนี้ต้นมะระขี้นกนะครับนี่ครับตอนนี้มันหมดรุ่นละ เราก็าจะเก็บเอาเฉพาะ,มะเมล็ดเพื่อเอาไปปลูกต่อ แตกเนี่ยมันไม่สวยมากมาลาคีนกพาเดินชมสวนนะครับมาล่าคีนกนะครับ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้น,นะครับผมก็จะนํามาหวานตรงเนี้ยพอหลังเรดูฝนปีแน่ครับเขาเขาจะขึ้นเป็นเครือตรงเนี้ยครับอันนี้ก็เป็นโฮมสเตย์หรือบ้านอีกหลังหนึ่งในสวนของ ของลงครับแไม่มีใครอยู่แล้ครับโรกแม็กยากขไม่ได้ตัดครับเดี๋ยวสักวันมาจะตัดอ่าเรามาเจอต้นเลี้ยงต้นเลี้ยงต้นกับเซี่ยวนะครับอ่านี่นี่ที่คานาอเมซิโก,โกรเราปลูกเป็น รป็นรั่วไปเลยนะครับมละกอนะครับมาละกอก็จะเป็นพันไม่ค่อยสูงต่ำนะครับก็เป็นไม้นออนแลนด์อ่านี้ขนุนหรือมะนุนนะครับเป็นบุกเลยเต็มหมดเลยนะครับ ในการประกอบอาหารนะครับทำแก่งขายเกือกินขายครับตัวมากรตกมากนะครับเ,เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสักวันต้องมาตัดหญ้าต้นกล้วยครับ พริกด้วยครับต้นพริกเนี่ยพริกรกระเลียงนะครเผ็ดมากตัวนี้ตัวนี้เผ็ดมากนะครับรมาค,บค่อยมีเวลาว่างมาดูนะครับวันนี้ก็ค้าไม้ที่ปลูกโอ้ดูแามันขอที่เพาะไว้นะครับเมียลากลงดินเลยครับแต่มาัะกออินดอร์ ก็ห่้าของต้นสับปะรดนะครับก็เอามาจากตลาดที่เขาขายสับปะรดนะครับหัวมาอันนี้ต้นแอปเปิลกับอะโวคาโดอันนี้ดูเหมือนเป็นก้าของมลาตาเสือนะครับใบยอ ชาที่ปลูกก็ไม่ได้ลงดินแล้วครับเดี๋ยว,ยวต้องมาครับถั่มแดประกวาดนิดนึง,นง ในส่วนใหญ่หลังหนึ่งของเห็นลงนะครับเราจะขึ้นไปดูตอนนี้หนึ่งห้องนอนโอ้โหครับตอนนไม่ไม่ได้ตกแต่งครับหองน้ำในตัว เรียกได้ว่าทําให้ติจโจมไม่ขี้ครับเนี่ยเต็มไปี้อกติดจกอันนี้ก็จะมีชั้นสลรอบวางของนะครับเดีวเรามาดูทิวจากระเบียงนะครับสวยงามครับเป็นวิวสูง เรียกก็ได้ว่าเป็นถนนส่อนบุคคน,นครับเงียบมากโอ้เรามาเจอสิ่งแรกคนมานรีสิ่งแรกก็คือโอ้มะฟักคมนะครับหรือมะโมนะครับผมจะปลูกแฟนผมจะปลูกไว้ข้างรั้วนะให้มันไต่ขึ้นรั้วหนามครับนี่ลูกหนึ่งแลวลูกโตมากหลังเริ่มโต น,น,นี่ครับตอครับก็ไปดูในแห้งเอาราคาค่อนข้างจะแพงนะครับนี่ต้นหนึ่งนี่ห,หนึ่งต้น ต้นขนุนนะครับเกือพวงต้นลำไยนะครส่วนมากจะปลูกต้นลำไยในต้นมะขามนะครับขามหวานมนก้วย ต้นมะม่วงนะครับออรอบล้อมไปด้วยต้นสักนะครับอน,นอีกหนึ่งมุมต้นสตอนะครับสตอปลูกริมริมรัวครับสตอนีหนึ่งต้นสตอ นี้ต้นไม้ใหญ่ก็คือต้นไม้ต้นสักนะครับโอเมาชมสวนนะครับมีต้นไม้อะไรบ้างนะโน่นที่สูงสูงหลังโรงเรียนเล้าไก่เราก็คือต้นลิ้นฟ้านะครับ ไก่งวงไก่พื้นบ้านไก่ชนที่เราเลี้ยงไว้มาดูแหล่งแหล่งน้ำที่ใช้ในการรดนน้ำต้นไม้ในสวนนะครับก็จะมีปัม๊มสองปัม๊มครับแหล่งน้ำนไหดีมากนะครับ ต้องพึ่งพาน้าน้ำติดน้ำมาตอนนี้มีก,กลกกก้อ,องวงจรปิดด้วยแล้วก็มีเบ็กเกร์ควบคุมแล้วก็มีสายน้ำนะครับ น้ำธรรมชาติก็ประมาณประมาณ15เมตรคูณ10เมตรนะครับตอนนี้ต้นมะมวงนะอต้นสักท้องก็มีอยู่มามาสัก10ต้น,นครับ บ้านก็จะมีต้นเนลี้วต้น,ตนกล้วยแล้วก็ต้นงหงีนะครับมือเี้ยหีกล้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟองหลังบ้านนะครับหลังบ้านก็จะเฟองไส้ไก่มาเ็ในต้นกล้วย ต้นหลักนะครับก็จะปลูกเยงนกันไปเลยอันนี้ต้นบินตะนะครับรต้น,ตนตข้าวต้นใหญ่ยางนี้ตึงต้น ต้นอะโวคาโดอ๋อมันจะออกหรือออกลูกหรือเปล่าไม่รู้น,นี่นะต้นพืชไทยกำลังเริ่มปลูกจะปลูกเอาขึ้นต้นลี้ฟ้าอันนี้ก็จะเป็นข่าอันนี้ก็จะเป็นใบเตย มาชมสิ่งละพงนี่เหมือนไส่ไก่นะครับหลบงังบ้านตอนนี้น้ำไม่มีละน้ำแหงแ้งละตน้นฟ้าตนน้นโสมหรือมระต้นมะพร้าวนะครับ ี่แนวนี้ก็ปลูกต้นชะอมนะครับต้นสะเยาหรือต้นสเลตียม กล้วยนะครับปลูกสลับกันไปนหนึ่งต้นต้นสเตาวราวีนสะพานข้ามเมืองไส้ไก่ครับมนะีต้นทูครับชะพปูตูน ลละเตินข้ามสะพานมมเอาอก็มาเจอส้มโอนะครับส้มโอกล้วยส้ม โป่งฟ้านะครับผักกับราบมากโป่งฟ้าโ้ยอดกำลังเหมาะกับราบแล้วก็มีต้นหวานนะครับหวานก็มีสองต้นต้นโตหนึ่งต้นเล็กหนึ่งต้นนี่ก็ต้นใบยอหรือต้นตาเสือ ต้นทุเรียนเทศนะครับน,นี่ก็ต้นสตอไหนนี่ก็เป็นต้นเท้านะครับกรามงกรมะนาวแมะนาวนี้เราไม่ได้ซื้อเลย ไว้กินยอดนะเป็นผัดแกมลาบนะครับต้นบักแคร์้ร,ร์ีปลูกี้ต้นขึ้นอดีปีมนยก็ ของสวนและสะันเลงเอ็นลงนครับก็จะมีต้นก้าของสตอที่กำลังเตรียมนะครับเตรียมที่จะเพาะปลูกผักสลัดนะครับดอกประดับมีต้นผักสลัดนะครับเล็ดอกขิดอกนี่มีต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นที่เขาจะยอดผักผัดอกมันจะอร่อยนะครับเนี่ยหวานๆคณะเม็กซิโกครับเนี่ยต้นเนี่ยปลูกง,ง่ายครับมีจ้าระบาดต,ต้นพริกเตรียมทีจะปลูกนะครับเพราะว่าเราจะใช้ในการขอบอาหารนะครับเป็นการลดต้นทุนไปด้วย น,นี้ก็จะเป็นแปลงของผักต้นโอกกับต้นหอมนะครับอันนี้ก็เป็นผักสลัดนะครับขีนโอกกัเลดโอกอันนี้ใช้แบบออร์แกนิกนะครับไม่ได้ปลูกลงดินใช้หลังโฟม ข้างก็จะมนะครับเต็มไหมดมีต้นติ๊กไทยนะครับต้นติน๊กไทยนี่ก็ได้มาจากสวนของคณนัทวุฒินะครับก็เอามาปลูกเติมเหลือยขึ้นบนเสาที่เราเตรีไว้เป็นเสาเก่า แปลงนึงแปล,ลผักชีกำลังปลูกนี่เขเป็นแปลงผักชีนะครับด้านข้างก็จะเป็นหัวโดเป็นแก้วมังกรนะครับดูดดดดต้นไม้ชอบครับ ตไทเริ่มเลยเริ่มเลยใช่บนเสานด้เป็นฟางนะครับฟางให้เราเก็บมาจากทุ่งนาที่เขารดเ,เขียบเข้าดูดมา ต่อ็วต้นไหลนะต้นกระชายนะครับต้นกระชายนะต้นกระชายนี่ก็เวลาเราซื้อมาจากตลาดแล้วก็มันจะมีรากติดเอาใช้ส่วนรากนการฝังรดน้ำต้นงเออดออกมาครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องได้ซื้อละ มีต้นถั่วดำวันนี้กำลังปลูกนี้เป็นแปลงผักคะน้านะครับถ้าเราดูดีๆก็จะอาศัยแสมต้นถั่วก็จะมีต้นหลักชีครับเต็มเลย ทำให้มันเ้าพักเกิดร่มนะครับปลูกแซมกันไปต้นหอมต้นกระเพราต้นมะกอกำลังออกนะครับต้นไม้แหน่ต้นกล้วยมีพริกก็มี 所以卖。 กะเพรานะครับผูกที่เราชอบนะครับกะเพราสวยมากกะเพราในผูกไม่ยากก็คือเราใช้เม็ดที่เป็นเมล็ดเงครับรูดมาแล้วก็หวานครับหวานไปก็จะออกมาเรื่อยๆเราจะออกเป็นรุ่นๆไป ต้องไม่ได้ไม่ได้ซื้อครับสีเริ่มออกนะครับนต้นมะน,นุนครับ ที่เราเข้าไปดูเมี่ที่ปลูกผักสลัดนะครับครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็ฝากให้เพื่อนช่วยติดตามนะครับผลผลิตจากสวนเร็นลงนะครับวันนี้ก็ให้ว่าเรากินอะไรกินอะไรปลูกตรงนั้นนะครับเดี๋อกินก็ขาย คสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ